สวัสดีครับนะวันนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับพระเครื่องเนาะพระรูปหล่อนะครับ วันนี้ก็จะมีเต่านะครับนะเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ มาให้ดูนะครับสององค์นะครับนะสององค์หรือสองตัวเนาะเต่านะครับนะ มีพิมพ์เล็กเนาะไม่แน่ใจว่าเรียกพิมพ์เล็กหรือเปล่านะครับ พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วลองพิจารณาดูนะครับนะ อย่างแรกพิมพ์เล็กก่อนนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ นะครับ ดูผิวพรรณวรรณะนะครับ นะ ผิวอย่างนี้นะครับเขาน่าจะเรียกว่าผิวทองดอกบวบเนาะนะครับ นะที่มันสุกๆนะครับเห็นไหม นะครับ ดูนะครับ รอยตะไบนะครับ อยู่ตรงหัวเนาะ ผมก็ไม่ได้บอกว่าแท้หรือเก๊นะครับนะแต่ให้ลองดูเนาะ ให้ลองช่วยกันดูนะครับลองพิจารณานะครับนะ เบ้าประกบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเห็นไหม ร่องรอยนะครับร่องรอยเนาะ ดูนะครับเห็นไหม วรรณะนะครับสีผิวเนาะสนิม น่าจะเป็นสนิมแดงเนาะนะครับที่เห็นนะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับคราวนี้เนาะ โอเคมา เห็นไหมครับอย่างแรกนะครับพิจารณาเนาะพิจารณาผิวนะครับ ผิวเรียบผิวตึงหรือเปล่าเนาะนะครับและพิจารณาที่ สนิมนะครับเห็นไหม นะครับสนิมเนาะสนิมคราบน้ำหมากนะครับเห็นไหมสนิมคราบน้ำหมากหรือสนิมคาร์บอนนั่นเองนะครับเนาะดำๆนะครับ นะ ดูรอยตะไบนะครับดูรอยตะไบเนาะ ค่อยๆพิจารณานะครับนะแนะนำนะครับ แนะนำซื้อองค์ละ ไม่ค่อยแพงนะครับมาดูก่อนเนาะแล้วค่อยตัดสินใจนะครับที่จะ ซื้อองค์ที่แพงๆนะครับนะแนะนำนะครับแนะนำเนาะ เพราะว่าซื้อมาศึกษาก่อนก็ดีนะครับนะบางทีนะครับ ไม่ควรเชื่อเนาะไม่ควรเชื่อคนอื่นนะครับมากกว่าสายตาตัวเอง นะครับอ่ะมาดูใต้ท้องบ้างนะครับ นะครับ ความยับย่นย่อนะครับของโลหะเนาะนะครับเห็นไหม แต่ไม่แน่ใจว่าใต้ฐานเนี่ยคือเลข1หรอครับหรือว่าเป็นช่อ ผมก็ไม่แน่ใจเนาะนะครับอาจจะประกบแล้วก็เป็นช่อนะครับนะ ก็เป็นได้นะครับนะ เห็นไหม แต่ ที่จะให้ดูนะครับก็คือสนิมนะครับการลงลึกของสนิมเนาะ สนิมที่ฝังตัวลงในโลหะนะครับสนิมแดงนะ ดำคาร์บอนนะครับแดงเนาะ แดงของ นะครับแล้วก็เขียวเห็นไหมครับเขียวของทองแดงเนาะนะครับ ช้าๆนะครับ เห็นไหมความยับย่นย่อต่างๆนะครับเต่านะเต่าตัวนี้นะครับดูท้ายนะครับเห็นไหม ให้ดูผิวพรรณวรรณะนะครับต่อไปองค์ที่2เนาะนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูเนาะ โอเค ลองดูองค์ที่2นะครับนะ ผิวพรรณวรรณะเนี่ย จะเหมือนกันนะครับแต่องค์นี้จะเข้มกว่าเนาะนะครับ และที่สำคัญนะและที่สำคัญนะครับ จะมีร่องรอยของสนิมเห็นไหม ความการเผาไหม้นะครับ นะหรือว่าผิวไฟนั่นเองนะครับนะ ลองดูนะครับลองดูเนาะ แต่ที่ผมเอะใจนะครับคือตรงนี้เลยรอยตะไบนะครับ นะเดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูนะครับรอยตะไบนะลองแต่รอยตะไบองค์นี้นะครับ แปลกๆเนาะแปลกๆนะครับ ด้านนี้นะครับลองดู เห็นไหมรอยเก็บตะไบนะครับเห็นไหมครับ มาเก็บตะไบ เนาะ มาเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ อย่างแรกนะครับให้สังเกตผิวพรรณวรรณะเนาะนะครับผิวพรรณวรรณะต่างๆความยับย่นย่อนะเหมือนกันนะครับเห็นไหม นะผิวไฟนะครับองค์นี้จะมีผิวไฟด้วยเนาะผิวไฟนะครับเดี๋ยวนี้ก็ปลอมได้เนาะผิวไฟ นะครับ เห็นไหมรอยตะไบนะครับเหมือนรอยตัดเหรียญเลย นะครับสังเกตเนาะและอันนี้นะครับเห็นไหม ผิวเขาเรียกว่าเนื้อเกินเนาะเนื้อเกินจะเยอะหน่อยนะครับ ผมสันนิษฐานว่าเนื้อเกินมันเยอะเนาะก็เลยใช้ตะไบนะครับ นะเจียออก ตะไบนะครับปั่นออกเนาะ หรือว่าถูๆออกแต่ผมไม่แน่ใจว่า ใช่หินเจียหรือเปล่านะครับเนาะรบกวนพี่ๆนะครับแนะนำด้วยเนาะ เรามาดูพร้อมกันนะครับนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับนะ มาแชร์ความรู้มาแบ่งปันความรู้กันนะครับเห็นไหมนะครับดูร่องรอยของผิวไฟนะครับ หรือว่าสนิมนะครับเห็นไหม ดูนะครับดูนะครับช้าๆนะเห็นไหม ดูนะครับความยับย่นย่อของโลหะนะครับ ดูใต้ฐานบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะองค์นี้นะครับแปลกๆก็คือ โลหะ ที่สำคัญนะครับเห็นไหม รอยตะไบแต่ผิวองค์นี้สวยนะครับเห็นไหม องค์นี้เนี่ยนะครับ จะออกเป็นเกล็ดๆเลยนะครับเกล็ดนะเกล็ดกระดี่เห็นไหมครับนะจะออกเป็นเกล็ดกระดี่เนาะแต่ที่สำคัญนะเป็นรอยตะไบนะครับ ทีทีทีเห็นไหมครับ รอยตะไบจะทีๆนะผมก็เลยไม่แน่ใจนะครับก็เลยเอามาให้พวกพี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆลองดูแล้วลองคอมเมนต์นะครับ เพื่อแบ่งปันความรู้ได้เนาะนะครับเห็นไหม มาดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผม เห็นไหมครับ ดูนะเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นกระแสงให้ดู นะครับดูรอยตะไบนะครับเห็นไหมไม่แน่ใจเนาะแต่ถ้าคิดในทางกลับกันนะครับอาจจะนะครับอาจจะเนาะอาจจะเนื้อเกินเห็นไหมเนื้อเกินเยอะตอนหล่อช่อ นะครับอาจจะเนื้อเกินเยอะก็เลยตะไบออกให้หมดเลยนะครับเห็นไหม ตะไบออกให้หมดนะแต่ความคมของฐานเนี่ย นะครับแต่ความคมของฐานเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ เนาะความคมของฐานไม่มีแล้วนะครับ นะ ดูนะครับค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูไปเนาะ แต่ผิวโลหะนะครับ ซึ่งเป็นตัว พิสูจน์นะผิวโลหะนะครับก็สวยนะครับสวยเนาะ มีเกล็ดกระดี่มีร่องรอยความยับย่นย่อนะครับให้ดูเนาะมีสนิมให้ดูต่างๆนะครับสนิมเขียวสนิมแดงสนิมดำ นะครับเป็น อาจจะเป็น ทองผสมเนาะนะครับโลหะทองผสมก็เป็นได้ นะครับ ยังไงนะครับถ้า ถูกใจนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับนะให้ผมด้วยนะครับเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับบอกไว้ก่อนเนาะ นะครับผมต้องยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยเนาะนะครับ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ